อีกเรื่องหนึ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจในสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะในความรู้สึกพี่ก็คือเรื่องของสภาวะของสุขภาพจิต ตัวเลขล่าสุดที่เราพบก็คือว่าจากกรมสุขภาพจิตเลยแหละ คนไทยในปี 2568 ที่ผ่านมา 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยมีสภาวะซึมเศร้าประมาณ 10.9 ล้านคน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นมุมที่พี่มี passion ของพี่อยู่ ตั้งแต่ทำเรื่องโครงการนักจิตวิทยาในโรงเรียน ซึ่งโครงการนี้ก็ดำเนินมาแล้วเกือบจะครบปีละมีการสรุปการวิจัยไปแล้วประมาณ1เทอมเราก็พบหลายเรื่องคือเราก็รู้สึกว่าไอ้เรื่องนักจิตวิทยาในโรงเรียนเนี่ยถ้ามีก็คงจะช่วยเป็นหนทางหนึ่งในการป้องกันปัญหา แล้วก็สกัดกั้นไม่ให้เด็กเนี่ยเข้าสู่สภาวะที่มีความล้มเหลวหรือว่าสภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง แต่สิ่งที่ถ้าเราจะทำในเชิงภาพรวมของประเทศเนี่ย พี่คิดว่าอย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับสายด่วนสุขภาพจิต ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยสายด่วนสุขภาพจิตเรามีประมาณสัก 30 คู่สาย ถ้าเราเพิ่มอัตราเข้าไปแล้วทำทันทีให้เป็น100 คู่สาย เปิดรับตลอดเวลาไม่ต้องสู้ลำพัง แต่สู้ไปด้วยกันค่ะ เพราะคุณมีเพื่อไทย เพื่อไทยจะยกระดับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐาน โดยการยกระดับเรื่องบริการทางด้านสุขภาพจิตให้อยู่ใน 30 บาทเข้าไปด้วย เราใช้คุณมีโอกาสในการพบหมอ โดยไม่ต้องรอว่าคุณมีความรุนแรง รวมถึงการใช้เรื่องของระบบ telemedicine ในการให้คำปรึกษาออนไลน์ต่างๆ เข้ามา เพื่อเข้ามาให้เห็นว่าเราใส่ใจและดูแลสุขภาพจิตของคนไทยอย่างแท้จริง ซึ่งเราคิดว่าจิตที่แข็งแรงใจที่เข้มแข็งและแข็งแรง มันจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ รัฐบาลต้องใส่ใจในเรื่องนี้ และเพื่อไทยจะต่อยอดนโยบายยกระดับ 30 บาท ยกเครื่องประเทศไทยด้วยการใส่ใจเรื่องจิตวิทยาเข้าไปในบริการการรักษาค่ะ